สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สกุลสกนเด์ยินดีต้อนหลับก้าสูซองสบางหัวยางซ้าแนวมันนี้สบางกิจภาพพ่อแม่พี่น้องเมา่อบึงที่หลับผูกแขนหลดน้องพี่น้องแล้วก็ผูกแขนสบางพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ผูกแขนเจ้าควันเบาเลินเบาหลาน,น้ำเนาะก็ง่ายๆผูกแขนในครอบครัวหลเน้องพ่อแม่พี่น้อง เด็กอะทีเมนผูกแขนโหลดก่อนเนาะพี่น้องกิจมาผูกแขนคนเนาะเด็กอะวิธีหลับคอนโหลดเนาะพี่น้องหลับพี่น้องเลยเนาะพี่น้องก็จะมีแถวเตะลายโค่นเนาะพี่น้องมาหลับแล้วก็มีบ่หน้อยพบน้องพี่น้องวันนี้พนมาผูกแขนตะบางน้ำเนาะแล้วก็ผูกแขนโหลดพร้อมน้อพี่น้องไปไปเบิ่งไปชมวิธีนำกันเล่นน้องพี่น้อง คลิปนี้สบางกับศิบิไลภาคยังไล่น้องเพื่อนพี่น้องกล้วก็ศิวเห็นตอนสบางแล้วฝูแขนน้องเพื่อนพี่น้องเพราะว่าสบายไม่คนถ่ายคลิปเองน้องเพื่อนพี่น้อง อันพิพลาดประการใดขอโทษขอภคยนำลาเดอร์อพีน้องสตารโหลดจาดม่ล้ยเิ้ดปิ่นให้ได้เงินได้คำโนชิปิ่นเด็ดแรงได้บ่แม่งได้มาคำคุ้เงินได้ำได้คุ้ได้หนาดงเลยก่อนเอาได้ดิเออเล็กวันี้ยาโลดก่อนเงินก่อนคำได้มาหน่ิมา ให้มาเขียนโมเมนเได้หักเจ้าหักจบเลยเลยไปใช้ไก่มีมีมีแห้งมาหอดือนหอดชานไปสางใดกดกให้โชอให้มันขึ้นปรับเงินได้โล้นเงินข้ามกำแก้วทำคุณเอากระ้นเก็บเบ้ยนะจ๊ะเฮ้ยเล่นแล้วเอจไ้ยังแล้วโอ้ยเจ้ามาชิ่งออกมาพี่ มาปิดเลยนะว่าว่ามงไมไหมเดียวหละเดียวหละพงไม้สามอันมันก็ลดกอท่านนี้แล้เหอคุณผู้นยาถามไดี๋ยะดูดอกสีไลนนี่นะอ๋อ

ท่านขึ้นก็พวก้หนึ่ิเหตุยังบ่ท่านได้เหตุทางขึ้นเด่นขึ้นนะขึ้นอ้ทวให้หมด ลูกนะแม่ลูกเลอลานไทรีดิเราใส่บงวนไม่ได้หรอไม่

สบางกันจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะเพื่อนเพื่พนอน a อ l away วพร้อกันคลิปหน้าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องสบางพยงนนัคฆ์แซนด์เน็ตเอเพื่อนพี่นอ้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอตลลัวลาไปก่อนสบายดี